สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ขนาดสองคูณสอง รายละเอียดจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หาเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ขนาดสองคูณสอง ก่อนอื่นนะคะเรามาทบทวนกันก่อน ให้ x เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์ จาก หนึ่ง เป็นเอกลักษณ์การคูณของเซตของจำนวนจริง จะได้ว่า x คูณหนึ่งเท่ากับ x เท่ากับหนึ่งคูณ x พิจารณา x คูณหนึ่งส่วน x เท่ากับหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วน x คูณ x จะได้ว่าหนึ่งส่วน x เป็นตัวผกผันการคูณของ x นั่นคือตัวผกผันการคูณของ x เท่ากับหนึ่งส่วน x นั่นเอง เรามาดูที่บทนิยาม สิบสาม กันนะคะ ให้เมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์ขนาด n คูณ n ถ้ามีเมทริกซ์ B ขนาด n คูณ n ซึ่งเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ B คูณเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n แล้วจะเรียกเมทริกซ์ B ว่าเมทริกซ์ผกผัน หรือตัวผกผันการคูณ หรือ inverse การคูณของเมทริกซ์ A เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ แทนเมทริกซ์ผกผันหรือตัวผกผันการคูณ หรือ inverse การคูณ จากบทนิยามนี้นะคะ เราจะได้ว่าเมทริกซ์ A คูณด้วยเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A คูณด้วยเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ที่มีขนาด n คูณ n ทฤษฎีบท ห้า นะคะ ถ้าเมทริกซ์ A มีเมทริกซ์ผกผัน แล้วเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A จะมีเพียงเมทริกซ์เดียวเท่านั้นสำหรับการพิสูจน์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในทฤษฎีบทนี้บอกว่าเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A จะมีเพียงเมทริกซ์เดียวเท่านั้น ดังนั้นนะคะ เราจะเริ่มจากสมมุติให้เมทริกซ์ A มีเมทริกซ์ผกผันสองเมทริกซ์ นั่นคือเราสมมุติให้เมทริกซ์ B และเมทริกซ์ C เป็นเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A เราจะแสดงว่าเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ C จากเมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A เราจะได้ว่าเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ B คูณเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n และจากเมทริกซ์ C เป็นเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A เราจะได้ว่าเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ C เท่ากับเมทริกซ์ C คูณเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n จากทฤษฎีบท สอง ข้อที่ หนึ่ง นะคะ เราจะได้ว่าเมทริกซ์ B คูณด้วยเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ C เท่ากับเมทริกซ์ B คูณเมทริกซ์ A คูณด้วยเมทริกซ์ C จากเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ C เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ที่มีขนาด n คูณ n เราจะได้เมทริกซ์ B คูณเมทริกซ์เอกลักษณ์ที่มีขนาด n คูณ n เท่ากับในทำนองเดียวกันนะคะเมทริกซ์ B คูณเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n ดังนั้นตรงนี้เราจะได้เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n คูณเมทริกซ์ C ดังนั้นนะคะเราจะได้ว่าเมทริกซ์ B คูณเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n เท่ากับเมทริกซ์ B และเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n คูณเมทริกซ์ C เท่ากับเมทริกซ์ C นั่นคือเราจะได้ว่าเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ C ดังนั้นถ้าเมทริกซ์ A มีเมทริกซ์ผกผันแล้วเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A จะมีเพียงเมทริกซ์เดียวเท่านั้นค่ะ ทฤษฎีบท หก นะคะ ให้เมทริกซ์ A คือเมทริกซ์นี้ซึ่งมีสมาชิกเป็น A B C และ D จะได้เมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A เท่ากับ หนึ่ง ส่วน A คูณ D ลบ B คูณ C คูณด้วยเมทริกซ์นี้ซึ่งมีสมาชิกเป็น D ลบ B ลบ C A เมื่อ เอ ดี ลบ บี ซี ไม่เท่ากับ ศูนย์ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เอ ดี ลบ บี ซี คืออะไรคะ คือ determinant ของเมทริกซ์ A นั่นเอง ดังนั้นนะคะจากทฤษฎีบท หก นี้นะคะ เราจะได้ว่าเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A เท่ากับ หนึ่ง ส่วน determinant ของเมทริกซ์ A คูณด้วยเมทริกซ์นี้เมื่อ determinant ของเมทริกซ์ A ไม่เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองค่ะ ดังนั้นการหาเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A เราจะเริ่มพิจารณา determinant ของเมทริกซ์ A ต้องไม่เท่ากับ ศูนย์ นะคะ เราจะได้ว่าเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A เท่ากับ หนึ่ง ส่วน determinant ของเมทริกซ์ A คูณด้วยเมทริกซ์นี้ ซึ่งนักเรียนสังเกตเห็นว่าตำแหน่งนี้เป็น D ตำแหน่งนี้เป็น A และสมาชิก สอง ตำแหน่งนี้เป็นลบ B กับลบ C นั่นเอง และนักเรียนจะเห็นว่าถ้า determinant ของเมทริกซ์ A เท่ากับ ศูนย์ แล้วเมทริกซ์ A จะไม่มีเมทริกซ์ผกผัน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จงหาเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์นี้ซึ่งมีสมาชิกเป็นลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง และศูนย์ เราจะเริ่มพิจารณาที่ Determinant ของเมทริกซ์นี้ก่อนนะคะได้เป็นศูนย์ลบด้วยหนึ่งหาผลลัพธ์ออกมาเป็นลบหนึ่ง ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าไม่เท่ากับศูนย์ ดังนั้นเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์นี้คือหนึ่งส่วน determinant ของเมทริกซ์นี้ซึ่งเราหามาแล้วเป็น ลบหนึ่ง คูณด้วยเมทริกซ์นี้ซึ่งเราสลับตำแหน่งของสมาชิกในเมทริกซ์นี้นะคะตรงนี้จะได้เป็นศูนย์กับลบหนึ่งและสมาชิกของตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นลบหนึ่งกับลบหนึ่งจากนั้นเราก็จะได้เป็นลบหนึ่งคูณกับเมทริกซ์นี้ซึ่งในการหาผลคูณของจำนวนจริงกับเมทริกซ์เราสามารถนำจำนวนจริงนี้คูณที่สมาชิกทุกตำแหน่งในเมทริกซ์นี้ได้เลยนะคะดังนั้นเราจึงได้เมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ที่เราต้องการเป็นเมทริกซ์นี้นั่นเองค่ะ เราดูตัวอย่างกันต่อนะคะจงหาเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์นี้ในวิธีทำนี้นะคะเราจะเริ่มจากหา determinant ของเมทริกซ์นี้ก่อนนะคะเราจะได้เป็นหกลบด้วยหกซึ่งเท่ากับศูนย์ดังนั้นเราจะได้ว่าเมทริกซ์นี้ไม่มีเมทริกซ์ผกผันนั่นเองค่ะ
ให้เมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์จัตุรัส ซึ่งมีเมทริกซ์ผกผัน จงแสดงว่าผลคูณเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B มีเมทริกซ์ผกผัน และเมทริกซ์ผกผันของผลคูณเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ B คูณกับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A โจทย์ให้แสดงว่าผลคูณเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B มีเมทริกซ์ผกผัน และเมทริกซ์ผกผันของผลคูณของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ B คูณกับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A เราจะต้องแสดงให้ได้ว่านำเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ B คูณกับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A มาคูณทางด้านซ้ายมือของผลคูณของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B และทางด้านขวามือของผลคูณของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B แล้วได้ผลคูณเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ ในที่นี้เราจะเริ่มพิจารณานำเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ B คูณกับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A มาคูณทางด้านซ้ายมือของผลคูณของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B ก่อน จากทฤษฎีบทสองข้อที่หนึ่งนะคะเราสามารถเขียนผลคูณนี้ในรูปแบบนี้ได้นะคะซึ่งบทนิยาม สิบสาม เราจะได้ว่าเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A คูณกับเมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์นั่นเองซึ่งเมทริกซ์เอกลักษณ์คูณกับเมทริกซ์ B ได้เป็นเมทริกซ์ B ในทำนองเดียวกันนะคะโดยบทนิยาม สิบสาม เราจะได้ว่าเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ B คูณกับเมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ จากนั้นนะคะเราจะพิจารณาเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ B คูณกับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A คูณทางด้านขวามือของผลคูณของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B ในทำนองเดียวกันนะคะในทฤษฎีบท สอง ข้อ หนึ่ง เราสามารถเขียนผลคูณนี้ในรูปแบบนี้ได้ ซึ่งโดยบทนิยาม สิบสาม เราจะได้ว่าเมทริกซ์ B คูณกับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ B คือเมทริกซ์เอกลักษณ์ และเมทริกซ์เอกลักษณ์คูณกับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A ได้เมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A และโดยบทนิยาม สิบสาม เราจะได้ว่าเมทริกซ์ A คูณกับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ แสดงว่าผลคูณของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B มีเมทริกซ์ผกผัน และเมทริกซ์ผกผันของผลคูณของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ B คูณกับเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A
สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คือการหาเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ขนาดสองคูณสองจากบทนิยาม สิบสาม ให้เมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์ขนาด n คูณ n ถ้ามีเมทริกซ์ B ขนาด n คูณ n ซึ่งเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ B คูณเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ขนาด n คูณ n แล้วจะเรียกเมทริกซ์ B ว่าเมทริกซ์ผกผันหรือตัวผกผันการคูณหรือ inverse การคูณของเมทริกซ์ A เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ ทฤษฎีบท ห้า ถ้าเมทริกซ์ A มีเมทริกซ์ผกผันแล้ว เมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A จะมีเพียงเมทริกซ์เดียวเท่านั้น และทฤษฎีบท หก ให้เมทริกซ์ A แทนด้วยเมทริกซ์นี้ซึ่งมีสมาชิกเป็น A B C และ D เราสามารถหาเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A โดยเริ่มจากพิจารณาที่ determinant ของเมทริกซ์ A ต้องไม่เท่ากับ ศูนย์ เราจะได้ว่าเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ A เท่ากับ หนึ่ง ส่วน determinant ของเมทริกซ์ A คูณด้วยเมทริกซ์นี้ซึ่งมีสมาชิกเป็น D ลบ B ลบ C และ A
ตอนนี้นักเรียนได้รู้จักเมทริกซ์ผกผันของเมทริกซ์ที่มีขนาดสองคูณสองไปแล้ว อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอถัดไปนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไร